Ka Item 2025 ปฏิบัติการเปลี่ยนโลกจากฝีมือคนไทย บทนำปรากฏการณ์ที่โลกต้องตะลึงในปี 2025 โลกได้เห็นประเทศไทยสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญด้านเทคโนโลยีความมั่นคง เรื่องนี้ได้รับการขนานนามว่า Ka Item 2025 ซึ่งกลายเป็นหัวข้อที่เรียกเสียงฮือฮาในระดับสากล ข่าวการเปิดตัวได้รับความสนใจจากสื่อระดับโลกเช่น CNN BBC NHK และไฮโรซึ่งใช้เวลารายงานภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเปิดตัวทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางโลกแห่งนวัตกรรมที่ทุกคนจับตามองอย่างแท้จริงการพัฒนา Ka Item ถือเป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีที่ไม่เพียงแต่สร้างความฮือฮาในประเทศ แต่ยังสะเทือนวงการความมั่นคงและนวัตกรรมทั่วโลก มันไม่ใช่เพียงอุปกรณ์อย่างเดียว แต่เป็นแนวคิดใหม่ของแพลตฟอร์มแห่งยุทธศาสตร์ที่ผสมผสาน แร่นาโนเทคโนโลยี วัสดุผสมขั้นสูง และการควบคุมด้วยคลื่นสมองเข้าด้วยกันในรูปแบบที่ชวนให้คนทั่วโลกต้องตกตะลึงหนึ่ง จุดกำเนิดและแนวคิดของ Ka Item 2251.1 เบื้องหลังการพัฒนา Ka Item มาจากโครงการวิจัยลับที่ดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนานวัตกรรมแห่งชาติ และหน่วยวิจัยพิเศษของกองทัพไทย โครงการนี้เกิดขึ้นจากความต้องการสร้างยุทธปัจจัยที่ยืดหยุ่น แม่นยำและควบคุมโดยแนวคิดใหม่ทางยุทธศาสตร์ทีมวิจัยตั้งเป้าไว้อย่างชัดเจนหรือต้องสร้างอุปกรณ์ที่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์แวดล้อมและการรบได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ควบคุมตลอดเวลาแนวคิดนี้ ไม่ใช่เพียงการยกระดับอาวุธ แต่เป็นการเปิดโลกใหม่ของเทคโนโลยีที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่าง และตอบสนองต่อสถานการณ์ผ่านการควบคุมทางคลื่นสมองหนึ่ง 2 แรงบันดาลใจจากธรรมชาติทีมวิจัยได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งมีชีวิตเช่นปลาหมึกหรือสัตว์เซลล์เดียว ที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ในทันที พวกเขาจึงตั้งโจทย์ให้ Ka Item ต้องปรับตัวได้เหมือนสิ่งมีชีวิต โดยใช้พลังงานนาโนไฟเบอร์ และวัสดุเมตาวงเล็บเปิด metamaterials วงเล็บปิดเพื่อสร้างอุปกรณ์ที่มีชีวิตวงเล็บเปิดควอส1 L สิ่งแพลตฟอร์มวงเล็บปิด ไม่ใช่เครื่องยนต์หรือปืนอย่างเดียว แต่เป็นระบบ 2 สมรรถนะและเทคโนโลยีชั้นสูง 2.1 การเปลี่ยนรูปร่างอัตโนมัติวงเล็บเปิด Morphing แค่วงเล็บปิดคุณสมบัติที่สร้างชื่อเสียงให้ Ka Item คือการเปลี่ยนรูปร่างได้ภายในไม่กี่วินาทีจากสถานะป้องกันไปเป็นอาวุธพลังงานหรือแม้แต่โดรนขนาดเล็ก โดยที่ผู้ใช้งานไม่ต้องใช้แรงเพียงส่งคำสั่งทางคลื่นสมองผู้ใช้งานเพียงจินตนาการ ก็สามารถให้ตัวอุปกรณ์เปลี่ยนรูปแบบตามต้องการการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดจากโครงสร้างวัสดุผสมที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างด้วยนาโนเทคโนโลยีสร้างการตอบสนองเรียลไทม์ต่อคำสั่งและสถานการณ์ 2 ระบบและการตัดสินใจอัตโนมัติ Ka Item มีระบบและวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์หากพบศัตรูซุ่มโจมตี ระบบจะปรับเป็นโหมดป้องกันทันที หรือหากผู้ใช้งานสั่งให้โจมตียะจะวิเคราะห์สถานที่ทิศทาง ลมอากาศระยะและเงื่อนไขแล้วเสนอทางเลือกเชิงยุทธศาสตร์ให้หรือแม้แต่ดำเนินการบางอย่างโดยอัตโนมัติ ภายในเสี้ยววินาทีที่เหนือกว่านั้น คือความสามารถในการสอนตัวเองวงเล็บเปิด self-learning วงเล็บปิดเมื่อผ่านการใช้งานจริง และจะเรียนรู้พฤติกรรมศัตรู และสถานการณ์และปรับกลยุทธ์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ 2 3 ระบบควบคุมด้วยคลื่นสมองวงเล็บเปิด Brain Control Interface วงเล็บปิดนี่คือจุดที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด Ka Item พัฒนาระบบเปิดเว็บเซนเซอร์ที่เชื่อมต่อการควบคุมด้วยคลื่นสมองไม่ใช่เพียงสั่งทางรีโมทหรือรีโมทแต่ใช้ความคิด เพียงผู้ใช้จินตนาการว่าอยากให้เป็นรูปแบบไหนอุปกรณ์จะทำตามทันทีระบบนี้ต้องผ่านการฝึกฝนผู้ใช้งานโดยเฉพาะ เพื่อป้องกันการสั่งผิดพลาดและผู้ใช้ต้องยินยอมในการเปิดสิทธิ์ให้ระบบอ่านคลื่นสมอง ดังนั้นจึงออกแบบให้มีมาตรการความปลอดภัยและควบคุมอย่างเข้มงวด 2 4 วัสดุ NPC เตียดินแคลทำติดตั้งวัสดุผสมชนิดใหม่ที่เรียกว่า VRPC เยียดินมุจิระซึ่งเป็นวัสดุผสมระดับนาโน สามารถปรับโครงสร้างเพื่อป้องกันการโจมตีจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ปืนพลังงานกระสุนหรือแม้แต่การระเบิดขนาดย่อม โดยไม่เสียรูปหรือประสิทธิภาพวัสดุนี้ทำงานด้วยระบบสะสมพลังงานนาโนไฟเบอร์ที่เบาแต่เก็บพลังงานได้สูง และปลดปล่อยเมื่อจำเป็น 3 ปฏิกิริยาโลกต่อ Ka Item 3.1 การเปิดตัวระดับนานาชาติการเปิดตัว Ka Item ครั้งแรกในงานนิทรรศการความมั่นคงระหว่างประเทศที่สิงคโปร์วงเล็บเปิด Security Expo 2025 วงเล็บปิดสร้างความประหลาดใจแก่ผู้เข้าชมอย่างมากผู้แทนจากหลายประเทศถึงกับไม่เชื่อสายตา และบางประเทศเรียก Ka Item ว่า The Impossible Gift from Thailand สื่อมวลชนระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น CNN BBC NHK Reuters รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากแล้วพื้นสหรัฐอเมริกาต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่า Ka Item คือจุดเปลี่ยนยุทธศาสตร์ระดับโลก และไม่คาดคิดว่าไทยจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีระดับนี้ได้ 3 2 ความเห็นทางวิชาการระดับสากลผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศกล่าวว่าโครงการนี้แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีทางทหารไม่พื้นฐานเติบโตจากประเทศมหาอำนาจเท่านั้น แต่ประเทศไทยสามารถเป็นผู้นำได้จริงในด้านการบูรณาการเทคโนโลยีหลายศาสตร์เข้าด้วยกัน 4 ความท้าทายด้านจริยธรรมและกฎหมาย Ka Item แม้จะเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัย แต่ก็ไม่พ้นเสียงวิพากษ์จากนักสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับความเสี่ยงในการควบคุมความคิดมนุษย์ และการใช้คลื่นสมองเพื่อควบคุมอุปกรณ์นักสิทธิบางกลุ่มมองว่านี่อาจนำไปสู่การล่วงละเมิดเสรีภาพส่วนบุคคลหรือถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด 4 1 มาตรการความปลอดภัย และควบคุมรัฐบาลไทยได้ยืนยันว่า Ka Item จะถูกใช้อยู่ภายใต้ข้อบังคับของกฎหมายระหว่างประเทศ และระบบควบคุมคลื่นสมองจะทำงานภายใต้ความยินยอมของผู้ใช้เท่านั้นพร้อมมีการอบรมการฝึกใช้งาน และมีมาตรการคัดกรองเชิงจริยธรรมอย่างเข้มงวด 4 2 การกำกับดูแลภายในประเทศภายในมีคณะกรรมการจริยธรรมทางเทคโนโลยี และผู้เชี่ยวชาญรับผิดชอบด้านการตรวจสอบการใช้จริงเพื่อป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิดหรือในภาคพลเรือน โดยไม่มีข้อจำกัด5 การต่อยอดภาคพลเรือนและอนาคตของ Ka Item นอกจากการใช้งานในภาคทหารแล้วนักพัฒนาได้วางแผนต่อยอด Ka Item สู่ภาคพลเรือนในหลายรูปแบบป่าระบบรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคล เช่นหมวกป้องกันอัจฉริยะ หรือเครื่องแบบป้องกันภัยอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการนะ เช่นแขนกลควบคุมด้วยคลื่นสมองเครื่องมือการแพทย์ เช่นอุปกรณ์ผ่าตัดเปลี่ยนรูปร่างอัตโนมัติสำหรับผ่าตัดเฉพาะจุดการดับเพลิงอัจฉริยะใช้แร่และโครงสร้างเปลี่ยนรูปเพื่อเข้าถึงพื้นที่เสี่ยงไฟได้บริษัทเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และสหรัฐอเมริกาได้แสดงความสนใจลงทุนร่วมพัฒนา โดยยินดีตั้งโรงงานในไทย เพื่อเคารพต้นกำเนิดของนวัตกรรม 6 เหตุผลที่ไม่มีใครทำมาก่อนหลายประเทศเห็นว่าเทคโนโลยีที่ผสมผสานแอป Brain Interface และนาโนเทคโนโลยีเข้าด้วยกันเสี่ยงทั้งทางด้านเทคนิคและจริยธรรม การวิจัยต้องใช้ต้นทุนสูง และต้องมีมาตรการกำกับดูแล แต่ไทยเลือกเสี่ยงพร้อมรับผิดชอบ และสร้างโครงสร้างกำกับดูแลภายในที่เข้มแข็งจึงสามารถบรรลุผลลัพธ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นในหลายประเทศก่อนหน้านั้นทีมวิจัยมีความกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะทำและรู้ขอบเขตของเทคโนโลยีจึงกล้านำสนามทดสอบมาสู่สนามรบจริงด้วยมาตรการควบคุมเข้มบทสรุป จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์นวัตกรรม Ka Item 2025 ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความกล้า ของประเทศไทยความกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมเดิมกล้าที่จะสร้างนวัตกรรมที่คนอื่นไม่กล้าใฝ่ฝันค่ะ Item เปิดประตูสู่ยุคใหม่ ของยุทธศาสตร์ระดับโลกเป็นเครื่องยืนยันว่า ไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ตามด้านเทคโนโลยี แต่สามารถเป็นผู้นำยุคใหม่ในเรื่องนวัตกรรมความมั่นคง และการวิจัยขั้นสูงประเทศไทย ได้สร้างบทใหม่ในหน้าแห่งประวัติศาสตร์นวัตกรรมโลก เราไม่ใช่แค่ผู้ที่จะเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง แต่เราคือผู้สร้างเรื่องราวนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองขอจบสุนทรพจน์ด้วยความภาคภูมิใจใน Ka Item 2025 อันเป็นพลังแห่งจินตนาการของคนไทย ที่ตอนนี้โลกไม่สามารถจะมองข้ามได้อีกต่อไป